สวัสดีจ้าแม่สินจ้าทักทายเช้าวันที่ 12 พฤษภาคมนะคะทุกคนก็มาอัปเดตข้อมูลข่าวเกี่ยวกับทองคำสถานการณ์ราคาทองคำวิเคราะห์แนวโน้มราคาทองคำและรายงานราคาทองคำประจำวันนี้ราคาทองคำช่วงกลางวันเคลื่อนไหวระหว่างบริเวณ 1,831 ดอลลาร์ถึง 1,854 ดอลลาร์ด้านดัชนีดอลลาร์เคลื่อนไหวระหว่างบริเวณ 103.52 ถึง 103.92 จุดด้านเงินบาทเคลื่อนไหวระหว่างบริเวณ 34.59 ถึง 34.62 บาทต่อ 1 ดอลลาร์โดยได้รับแรงกดดันจากการแข็งค่าของสกุลเงินดอลลาร์สหรัฐขณะที่ตลาดนะคะยังคงได้รับแรงกดดันจากการขึ้นดอกเบี้ยของเฟดที่ระดับ 0.50% และยังคงมีความกังวลว่าเฟดนะคะอาจจะปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ย 0.75% อยู่ด้านสถาบันวิจัยเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติของอังกฤษเผยอังกฤษจะเข้าสู่ภาวะเศรษฐกิจถดถอยในช่วงครึ่งหลังของปี 2565 และมาตรฐานการครองชีพจะได้รับผลกระทบที่รุนแรงซึ่งอาจส่งผลต่อเงินปอนด์ให้อ่อนค่าลงและกลับมากดดันทองคำอย่างไรก็ดีนะคะมีปัจจัยหนุนจากยูเครนเตรียมระงับการขนส่งก๊าซของรัสเซียไปยังยุโรปผ่านเส้นทางสำคัญโดยอ้างว่ามีชัยชนะเหนือกองกำลังรัสเซียหลังได้ทำการยึดคืนหมู่บ้าน4แห่งรอบเมืองคาดีฟอีกทั้งนายเดนิส ชไมฮาลนายกรัฐมนตรียูเครนเผยรัฐบาลยูเครนอนุมัติการยึดทรัพย์สินของรัสเซียในยูเครนเรียบร้อยแล้วเพื่อนำมาเป็นค่าสินไหมทดแทนในการฟื้นฟูยูเครนหลังสิ้นสุดสงครามภาพรวมราคาทองคำร่วงหลุดแนวรับทุกระยะลงมาซึ่งเป็นการยืนยันแนวโน้มทิศทางขาลงโดยทองคำนะคะจะมีแนวรับแรกอยู่ที่บริเวณ 1,825 ดอลลาร์และมีแนวรับแข็งแกร่งทางจิตวิทยานะคะอยู่ที่บริเวณ 1,800 ดอลลาร์หากหลุดแนวรับดังกล่าวนะคะจะมีแนวรับถัดไปที่บริเวณ 1,790 ดอลลาร์ด้านแนวต้านแรกนะคะอยู่ที่บริเวณ 1,855 ดอลลาร์หากผ่านขึ้นไปได้นะคะจะมีแนวต้านถัดไปที่บริเวณ 1,870 ดอลลาร์และ 1,890 ดอลลาร์ตามลำดับการลงทุนมีความเสี่ยงนะคะผู้ลงทุนควรศึกษาข้อมูลให้ดีก่อนการลงทุนสำหรับราคาทองก่อนเปิดตลาดเช้าวันนี้นะคะเช้าวันที่ 12 พฤษภาคม ปี 2565 อ้างอิงราคาของวันที่ 11 นะคะซึ่งตลอดทั้งวันมีการประกาศราคามาจากสมาคมค้าทองคำมากถึง 7 ครั้งด้วยกันราคาครั้งที่ 7 เป็นราคาก่อนที่จะปิดตลาดในช่วงเย็นและเป็นราคาก่อนที่จะเปิดตลาดในช่วงเช้าของวันนี้เช้าวันที่ 12 พฤษภาคม ปี 2565 ทองคำแท่ง 96.5% รับซื้อ 30,300 บาทขายออก 30,400 บาททองรูปพรรณ 96.5% รับซื้อ 29,759 บาท 8 สตางค์ขายออก 30,900 บาทราคาทองตามประกาศของสมาคมค้าทองคำสรุปรวมนะคะของวันที่ 11 ราคาเป็นลบไปที่ 50 บาทแม่สินก็ต้องขอขอบคุณข้อมูลราคาทองตามประกาศของสมาคมค้าทองคำมาณที่นี้ด้วยนะคะ ก็ต้องรอติดตามนะคะว่าเปิดตลาดนะคะจะเป็นยังไงบ้างแม่ออมสินก็จะมาอัปเดตให้รับชมรับฟังนะคะยังไงก็อย่าลืมเป็นกำลังใจในการทำคลิปของแม่ออมสินด้วยนะคะขอบคุณทุกการติดตามและรับชมและพบกันใหม่ขอบคุณค่ะ